มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฝันที่เป็นจริง เจสันยังเรียนจบ และเข้าเป็นเจ้าหน้าที่กรมตำรวจควีนแลนด์ค่ะ เจสันยังนักแสดงหนุ่มวัย สี่สิบสอง ปีนะคะ ที่ได้ห่างหายจากการแสดงเป็นระยะเวลาพอสมควรนะคะ ล่าสุดค่ะ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าตัวได้ออกมาเผยเรื่องที่น่ายินดีกับความสำเร็จอีกขั้น ในการใช้ชีวิตได้เรียนจบแล้วก็เข้าบรรจุเป็นเจ้าหน้าที่สังกัดกรมตำรวจควีนแลนด์ ออสเตรเลียประเทศบ้านเกิดของคุณพ่อนะคะ เป็นการทำความฝันของตนเองได้สำเร็จค่ะ ทางนี้เจสันยังได้เผยภาพตนเองในเครื่องแบบเจ้าหน้าที่นะคะ พร้อมทั้งข้อความเปิดใจว่าวันนี้ผมได้สำเร็จการศึกษา และผ่านการฝึกอบรมตามหลักสูตร และได้กล่าวคำปฏิญาณตนในการปฏิบัติเป็นเจ้าหน้าที่สังกัดกรมตำรวจแห่งรัฐควีนแลนด์ บนแผ่นดินเกิดของพ่อผมที่ประเทศออสเตรเลีย ถ้าพ่อกับแม่ผมยังอยู่ ท่านคงดีใจมากๆ เพราะว่าการสอบเข้าหน่วยงานราชการไม่ใช่เรื่องที่ง่าย และเมื่อเข้ามาแล้วเรียนจบใหม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่วันนี้ผมทำสำเร็จแล้ว ฝันก็เป็นจริง ชีวิตคือการเดินทาง ชีวิตคือการเรียนรู้ ชีวิตคือการทำความดี แด่พ่อกับแม่ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่ติดตามผลงานของผมมาโดยตลอด ผมขอลาพักงานแสดงไปก่อนนะครับ ขอไปทำหน้าที่ทำงานที่ผมใฝ่ฝัน มาตั้งแต่เด็กแล้วก็หาประสบการณ์ชีวิตก่อนนะครับ ทางนี้นะคะได้มีแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมในความสำเร็จของเจสันยังเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีกับคุณเจสันยังด้วยนะคะ ฝันที่เป็นจริง เจสันยังเรียนจบ เข้าเป็นเจ้าหน้าที่กรมตำรวจควีนแลนด์ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ